เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับวันที่3นะครับเดือนกันยายนนะครับ2564นะครับผมก็มีสินค้าเข้ามาเพิ่มนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็จะเป็นแบรนด์ของนะครับ Discovery นะครับเพื่อนๆพี่นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับทางร้านได้นำเข้ามาเองนะครับเพื่อนๆพี่นะครับไม่ผ่านนายหน้านะครับผมจะมีใบ certificate นะครับผมรับรองนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับเกี่ยวกับใบ certificate นะครับไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมเพื่อนๆพี่ที่ยังไม่มั่นใจนะครับในร้านของเรานะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม ก็จะมีในส่วนของนะครับผมกล้องนะครับ Discovery นะครับ VTR นะครับ 3.2 คูณ 42 AOE นะครับผมแล้วก็ในส่วนของรุ่นนะครับ VTR นะครับ 4.16 คูณ 42 AOE นะครับผมสองรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นขายดีนะครับผมของต้นๆของแบรนด์ Discovery นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของแถมมันก่อนนะครับ ว่ากล้อง 2 รุ่นนี้ได้ของแถมอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมก็จะมีในส่วนของนะครับผมฝากระดกนะครับ แถมให้หัวท้ายนะครับแบบ pop-up นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อลดแสงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแถมให้นะครับของทั้งสองรุ่นนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของขาจับรางนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ทางร้านนะครับได้นำเข้ามาเองนะครับ ก็ ตัวนี้ครับผมก็จะแถมขาแท้ของ Discovery แบบมองลอดศูนย์เปิดให้เลยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็จะเป็นขามองลอดศูนย์เปิดนะครับนี่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับน็อต4ตัวนะครับ ข้างล่าง2ตัวนะครับ มองลอดศูนย์เปิดได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ประแจ L นะครับ แถมให้นะครับ ผม1อันนะครับ หรือหกเหลี่ยมนะครับ แถมให้นะครับ นี่นะครับผมกล่องก็จะเป็นกล่องแบบพลาสติกแท้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีหูหิ้วให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้อมูลกล้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นรุ่นนะครับ VTR นะครับ 3.2 คูณ 12 AOE นะครับผมก็ความยาวนะครับก็จะอยู่ที่นะครับผม316 มิลนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่508 กรัมนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมตัวนี้จะเป็นท่อ 25.4 มิลนะครับอ่ะโอเคนะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นรุ่นนะครับผม VTR นะครับ 46คูณ42 AOE นะครับผมความยาวก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะยาวอยู่ที่นะครับ360 มิลนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่520 กรัมนะครับเพื่อนๆพี่นะครับท่อเป็นท่อ 25.4 เหมือนกันนะครับ หน้าเลน 42 มิลนะครับอ่ะโอเคนะครับ ในส่วนของข้อมูลกล้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของแถมนะครับผม ผ้าเช็ดเลนแถมให้1ผืนครับคู่มือเอกสารการใช้งานแถมให้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นแรกกันก่อนนะครับผมก็จะเป็นรุ่นนะครับ VTR นะครับผม นี่นะครับ VTR นะครับ 3.2 คูณ 42 AOE นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นขายดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับสายตานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นฝากระดกนะครับ ปิดหัวท้ายนะครับผมกันฝุ่นกันรอยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแถมให้ฟรีนะครับอย่างที่เรียนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะซูมได้นะครับ3-12 เท่านะครับของสายตาของเรานะครับก็ระยะซูมก็จะอยู่ที่10 เมตรนะครับถึง120 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับท่อจะเป็นท่อ 25.4 มิลนะครับไฟมี2สีนะครับผม เปิดไฟได้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับหมุนตรงนี้นะครับ ไฟมี2สีนะครับ ก็ปรับความเข้มของไฟนะครับได้5ระดับหรือ5 step นะครับจะมีสีแดงกับสีเขียวนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับนะครับบนล่างซ้ายขวานะครับก็จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็หน้าเลนส์ครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่42มิลนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมปรับหลาได้ตั้งแต่5หลาครับถึง200หลานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถึง infinity เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับเบื้องต้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ เส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเส้นเล็งก็จะมิน dot นะครับเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับตัวนี้นะครับผม ชัดเจ๋วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็สินค้านะครับเป็นสินค้าขายดีนะครับผมทั้ง2รุ่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งราคาก่อนนะครับตัวนี้นะครับ VTR นะครับ 3.2 คูณ 42 AOE นะครับราคาจะอยู่ที่นะครับปกตินะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,100 ถึง 2,300 นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะขายเพียงนะครับ 1,750 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับสินค้ามีรับประกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับผมในส่วนของ VTR นะครับ 4-16 คูณ 42 AOE นะครับผมด้านหลังปรับสายตาได้นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องสายตานะครับผมซูมได้ 4-16 เท่านะครับระยะซูมก็จะอยู่ที่นะครับผม10 เมตรนะครับถึง150 เมตรนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมท่อจะเป็นท่อ 25.4 มิลนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเปิดไฟได้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับไฟมี2สีนะครับ ปรับได้5ระดับหรือ5 step นะครับผมการปรับบนล่างซ้ายขวาก็ปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับวิธีการปรับก็ดึงขึ้นแล้วก็ปรับแบบนี้นะครับปรับเสร็จก็กดลงแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวปรับหลานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับปรับได้ตั้งแต่5หลานะครับถึง200หลานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอ่ะโอเคนะครับหน้าเลนส์จะอยู่ที่42มิลนะครับ รุ่นฮอตยอดนิยมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเส้นเลนกันนะครับ นี่นะครับผม เส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับชัดเจ๋วใสเจ๋วนะครับสำหรับกระจกของ Discovery นะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของเบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สินค้านะครับผมทางร้านนะครับได้ QC ออกจากร้านทุกตัวทุกครั้งนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับมีรับประกันให้อีก 30 วันนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ โอเคนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ VT-R นะครับ 4-16 คูณ 42 AOE นะครับราคาครับจากปกติจะอยู่ที่นะครับผม 2,300 นะครับถึง 2,500 นะครับแต่วันนี้ผมจะขายเพียงนะครับผมราคา 1,850 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมค่าพื้นที่ห่างไกลนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม รับประกันให้อีก 30 วันนะครับหากเสียภายใน 30 วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับกล้ารับประกันกันแบบนี้เลยนะครับถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับทางร้านนะครับนำเข้าสินค้ามาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับผม ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ก็รีวิวนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ